เราเนาะเอาไว้ไป
หอยบ้านเรามันมีหลายชนิดนะนี่ก็เรียกว่าหอยกำปี ถึงก็ หอยเนียนใจปรุงอาหาร คือว่า ผัดมันนั่น กินอร่อย
เจีย
ไม่บ้านผมก็เรียกผัดมัน เออไม่ใช่เลยผัดหอย
ผัดน้ำมันหอย
ผัด
โอเค
แล้วก็แกงส้ม
หันไปดูกล้องค่ะ
แกงส้ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้องเขาจับทางเอง แกงส้มด้วยลูกมะละกอ
เออดีเลย
แล้วก็ใบมะขาม แบบนี้นะสุดยอด กินอร่อย
เรายังหู้ไหม
ฮะ
เรายังหู้
ร้อยเลยบ้านเรา Very good. นี่ตาใดเขาหลักไอ้มาด้วยนะซุนเนาะ
ไอ้มันโดดโดดเช้า
มัน แรงๆอย่าไปเต้าจ่า มันตีเร่งเลยเลยดู
ไปเท่งก็ตั้งแขวกมานี้ไม่ใช่แต่ไปลงในเล่ดิ เต็มหมอตาดำที่ตั้งปีบนหาดนะ บุกก็ไปคุดเอา
จริงอ่ะ
เป็นสอบสอบกับผ่านเราเปิดกระบะ
แต่นุ่มมันอยู่ บนแจนเลย
Yes.
ที่มันเราอยู่ไอ้ตัว
ยุ่งหน่อย
มันลงไปใน
โอ้ยดีมา
แสดงว่า
ไอ้นี่มันอยู่บนหาด เต็มรูเต็มแต่หมด
แสดงว่ากินด้วยบ้านเราเลยเลย
หากินโรยแต่พี่ด้วยล่ะ ถึงน้ำเค็มดีนี่เค็มเค็ม
เสือมังเฮ้ยพอจะลงเนาะ
เออระมังมาแต่ห้อยกระเพรากับระมัง
ปันยังกินด้วยเจียว
น้ำจิ้มมันคือบางบรรยายสรรพคุณน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เสียดายเอาเขียวไปนิดนึง
ปังเคียวอย่างกันเหล่าปังเคียวอะตอนนี้
ต้นปีละ
เม็ดอ่อนเม็ดอ่อน
เมล็ดพริก
เอายางอ่อน
ปังเกี้ยวมันปืนอธิบายด้วยนะ
หมดเลยทุกๆดิบๆกัน
สาบออกเขียว
ว่าตอนไปจากกูเปิดนิดเลย
ดีเจแล้ว
อย่างกินใช่หรือมั้ง
ดีเจแล้วเรื่องมาเลย
ยกขึ้นไปเลยได้จ้ะที่เซถึงเดียว
แต่ไม่ยืน เปิดนิดเนี่ย
จัดเป่งมาเลย
อ๋อ ได้มีฟังมาไกลดูเรื่อง คนเล้งกันจีเล้งไม่รู้เรื่อง
โดยละโดย โดยมันปือตัวอันหนาวเลย อาจารย์ตัวโอ้ยหนาวเลย
จริตบ้านามยินดิ จริตบ้า เคยไปนั่นมา
จุ๊บเลยให้มึงเรียกให้มึงเรียก
จริตบ้ามึงเองกู
อาจารย์ตัวโอ้ยหนาวเลย
ถ้าจะให้กินดีๆต้องดู ตัวมันด้วย สู้ได้เลยดู ตัวกันเลย
อาจารย์ตัวโอ้ยหนาวเลยลูก
อยู่บ้านน้ำดีเลย
น้ำเลย
น้ำโลดิ
น้ำ
น้ำโลบ้านก่อน ขอ
ว่าไม่ตู้กันตู้
น้องไปเอาน้ำเน็ตอีกน้ำเค้กไปแล้วเอาชาเย็นมาช่วยโจกไปหรอก
หมดอารมณ์อยู่ไปดู
เน็ตอีกมา
โอ้ยบุ้ง
น้ำเค้กเต็มปองชาเย็นในปองอะไรเอามาไป
หนาวจริงก็เดียว
อารมณ์โม
นั่นเลย
นั่นแหละเห็นไหมได้กินมาเลย
ตัวปันนี้ยังจะเราคุยเลย ตัวปันนี้
จานกระไทยปักเดียวเนาะ
เด็กก็ปันนี้ก็จานดู
อย่าน้องเอาเบ็ดมาจานล้อตาบอยเด็กดิ
นี่ ไอ้ตัวแรกมันที่ลงไปบทตัวที่
เอาเด็กน้อง เด็กเอามาแขวะบอยเด็กเอามาแขวะบอยเด็กมาดิ
สองอยู่ข้างบนนั่น หล่าได้กินเลย
บุ้งเลย บุ้ง
ยังไม่รู้อะไรทีนี้
ตัวปันนี้เลย
ดูเอานะ
นี่ก็เคยมายกไปตรงนี้
นั่นแหละ
อย่านะ
นั่นแหละ
ครับ เอาน้ำเค้กน้ำเค้ก
เออน้ำเอาเวลานี้น้ำแข็งมี
ลืมเจอมีเนาะ
เอาชาเย็นนะมาในปองเอาชาเย็นนะ
ไม่น้ำแข็งนี่มีเอาชาเย็นมาก็ได้
เอาชาเย็นในปองนั้นมา
จะชิมของไม้นี่
ไม่ของมะเข้มข้นชาเย็นเราเนี่ย
ไม่อยากกินเลยนะ ถูกอันนั้นไม่งั้นเลย
นี่เอาจานเนาะ
นี่ไม่กลืนนะ
คือจะยืนลงเดี๋ยวป้าลง
มันช้าก็หล่ะช้า
อย่าทำจ้า
ออกหนาวหนาว
จริงไปใต้โก
ไม่ได้พ้นเลย
เลือดแก๊สมันเลยมั้งเนี่ย
อร่อยมากๆยันว่า
นี่อันนี้โรยอันนี้โรย
ต้องตาลงเข้าไปในโก้เลย จะยิงไม่ออก
ชุลิชุลิ นอนตรงนี้
โอ้ลูกเดือกกวางไอ้ก้อน